โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมนี่นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เราจะเอารถไถออกงานแล้วกันนะทุกคนนะครับผมรถไถ รถไถฟอร์ดพี่ฟอร์ดเราไม่ได้ออกงานหลายวันแล้วเออคิดถึงไหมกันล่ะผมนี่อยากคิดถึงเลยนะผมนะ คิดถึงมากๆเลยนะผมนะพี่ฟอร์ดของเรานะครับผมไปเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้ไถเออเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเร่งเสียงขึ้นก่อนละกันนะครับผม วันนี้ไถ กี่ไร่วะเอ้ยวันนี้วันนี้เป็นสองคันนะวันนี้วันนี้วันนี้สองคันนะผมนะ คันเดียวรู้สึกว่าไม่น่าจะพอว่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปคันเดียวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวไป เดี๋ยวค่อยเอาไปสองคันนะผมนะโอเคเดี๋ยวไปคันเดียวก่อนแล้วกันนะครับ เออหลุมหลุมหลุมอีหลุมหลุมหลุมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมึงขุดทั้งวี่ทั้งวันขุดทั้งปีเลยนะตรงนี้เนี่ยโอ้ย ผมไม่เห็นเสร็จสักทีนะผมนะ ขุดแม่งนานชิบหายเลยนะเอ้ยแล้วเรามาทางนี้เราจะไป ยังไงวะเนี่ยไอ้บ้าเออ เฮ้ยกูจะไปยังไงวะเนี่ย มันต้องไปทางนู้นไม่ใช่เหรอลัดแปลงตรงนี้เลยครับผมนะ ลัดแปลงตรงนี้เลยแหละโอ้โหตายซาร่า ไปครับผมลัดตรงนี้แหละเออ ขออนุญาตลัดนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตลัดนะครับ พี่ลงน้ำแม่งเลยครับผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ พี่ลงน้ำซะเลยนะครับผมนะ แวบนี่ครับผมแปลงที่เราจะมาไถก็คือ บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่นะครับนี่ แต่ว่าแม่งแปลงใหญ่ยิ่งไปเลยนะผม <laughs> เดี๋ยวผมจะไปซื้อมาอีกคันหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าคันเดียวมันไม่น่าจะพอว่ะมันเยอะเกินนะครับผม โอเคลูกพี่เดี๋ยวลูกพี่ไถรอไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปซื้ออีกหนึ่งคันมาก่อนแล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วทุกคนนะนะครับผมนะกูเล่นใจเกินไปแล้วโอ้โห ตอนนี้เราก็ซื้อมาที่เรียบร้อยแล้วรู้สึกยังจะแบนๆนะเนี่ยอีสูบลมหน่อยแล้วไหมล่ะ สูบลมสักหน่อยไหมล่ะสูบลมสักหน่อย นี่ครับผมตรงนี้ครับใครจำได้กันบ้างครับแล้วอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย โอเคครับสูบลมหน่อยครับสูบลมหน่อยครับ สวัสดีครับสูบลมหน่อยครับ มีใครอยู่ไหมครับสูบลมหน่อยครับลูกพี่อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอ๋อ อ๋อเปอร์เซ็นต์ของ การที่ว่ามันจะพังหรือเปล่าใช่ไหมโอเคอันนี้อันนี้อันนี้เรายังไม่พังนะทุกคนนะ สูบลมครับผมสูบลมสูบลมโอเค โอเค สูบเรียบร้อยครับทุกคนครับ <laughs> เรียบร้อยจริงเหรอวะเนี่ย โอ้โห ลงเรียบร้อยโรงเรียนในเรือครับผมนะโรงเรียนในเรือด้วยนะต้องมีโรงเรียนในเรือด้วยชนชนชน เดี๋ยวเราจะไปไถ กับคันนั้นแล้วกันนะทุกคนนะขออภัย ในความไม่สมจริงด้วยแล้วกันนะผมนะ วิ่งลงน้ำเลยน้ำมันตื้นๆเลยครับผมนะรถเราก็แรงนะผมนะนี่เดี๋ยวเราจะมาไถแปลงนี้ด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวแปลงนี้ผมจะปลูกเป็นอ้อยนะครับผม หรือไม่ก็อาจจะเลี้ยงเป็นเลี้ยงหมูตรงบริเวณตรงนี้เลี้ยงวัวบริเวณตรงนี้นะครับผมนั่นเด้ สุดยอดไหมล่ะสุดยอดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามาไถบริเวณแปลงนี้แล้วกันนะทุกคนนะนะครับผม ผมทำไมผมชอบ spoil วะไอ้เชี่ยเอ้ย ด่าตัวเองครับผมนะ <laughs> มันชอบ spoil ชอบพูดอะไรแบบ ที่มันแบบที่จะทำล่วงหน้านะครับผมนะประมาณนั้นนะครับ ชอบพูดสิ่งที่จะทำล่วงหน้า สวัสดีครับมาแล้วครับวันนี้รถคันที่สองมาแล้วครับนี่สวัสดีครับ โอ้ยไอ้เชี่ยมึงไปถึงนู่นเลยเหรอวะเนี่ยโอ้ไปถึงนู่นเลยครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอ้ พี่ฟอร์ดของเราแล้วผมพี่ฟอร์ดเราไถนาแล้วครับผมนะ ไถนาแล้วครับไถนาแล้วครับโอเค แวบโอ้โหเชี่ยเบี้ยวชิบหายแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วครับ แข่งกันไปล่ะแข่งกันไหมลูกพี่ ลูกพี่แข่งไหมลูกพี่เออ แข่งไหมล่ะ ลูกพี่แกเนี่ยโอ้โหไถเพลินเลยนะลูกพี่นะ ไถเพลินเชียวนะลูกพี่แหม สุดยอดไปเลยผมฟอร์ดคู่ครับทุกคนนะฟอร์ดคู่นะวันนี้ไถประมาณ อ่าแปลงนี้ใครจำได้บ้างครับที่เอาเจ้าช้างมาเกี่ยวนะทุกคนนะ ใครจำได้บ้างครับคอมเมนต์ได้เลย คอมเมนต์เลย นะผมเป็นคนดีดนิ้วไม่ดังนะทุกคนนะอย่าอย่ามาอย่าอย่าให้ผมดีดนิ้วเด็ดขาดนะทุกคน <laughs> ผมเป็นคนดีดนิ้วไม่ดังนะตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผม เออโอเคเราจะไถแบบนี้แล้วกันนะทุกคนนะ อือโอ้ฟอร์ดฟอร์ดนี่มันแรงจริงครับผมนะ เนี่ยผมชอบมากเลยครับที่แบบเวลาไถมันวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับผม ไถพรวนเสร็จแล้วก็ปั่นนะทุกคนนะอันนี้มันไม่มีน้ำมันต้องไถแห้งแบบนี้แหละนะครับผมนะถูกแล้วนะครับผม อันนี้ใครจำได้บ้างครับนี่ที่เอาเจ้าช้างมา อ่าเกี่ยวกลางคืนนะทุกคนนะเกี่ยวงานค่ำนะครับผม จำได้ก็ดีครับผมจำไม่ได้ก็แล้วไปนะทุกคน <laughs> แม่โอ้ขึ้นกันนาไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปดิ เอ๊ะทำไมต้องอันนี้ด้วยโอ้โหแม่งปีนขึ้นจริงๆด้วย เออโอเค ไปได้ไหมโอ้ยรอ ปึ๊บเรามางนมานี่ปุ๊บเสร็จแล้วก็ถอยมา เฮ้ยมันเหยียบเฮ้ยมันเหยียบพังด้วยนะเนี่ยมันมันเหยียบล้มด้วยนะแต่ว่าทำไมรถเกี่ยวข้าวมันเหยียบไม่ล้มว่ารถไถมันเหยียบล้มเฉย เออถ้ารถเกี่ยวข้าวเหยียบล้มแล้วเป็นรอยนี่จะสมจริงมากเลยนะทุกคนนะ อันนี้รถเกี่ยวข้าวมันเหยียบเป็นล้มว่ะทำไมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยสังเกตได้ว่ารถไถเหยียบฟางมันจะฟางจะล้มนะทุกคนนะ สังเกตได้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่พี่ลูกน้องของเรานะผมนะอันนี้อันนี้เป็นลูกน้องเราเองนะลูกกระจอกนะผมเลยลูกกระจอกสวัสดีครับ ลูกกระจอกลูกจ้างเราเองแล้วก็แล้วกันนะผมนะ <laughs> จ้างเรานะผมลูกกระจอกเราเนี่ย เออทำงานดีมากครับผมนะนี่เดี๋ยวเรามาถ่ายแปลงนี้ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ เอ จวดไปเลยครับผมจะจวดไปเลยครับเย้ยมัวแต่โม ไถดีๆครับผมไถดีๆนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้มีฤดูกาลตัดอ้อยด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะพาขนอ้อยแล้วก็เดี๋ยวจะพาตัดอ้อยด้วยแล้วกันนะผมนะ เดี๋ยวพาทำทุกอย่างเลยนะครับผมนะที่อยู่ในเกมนี้นะครับผม <laughs> ถ้าไม่หมดหมดมุกก่อน <laughs> ถ้าไม่หมดมุกก่อนนะนะครับผมนะ มันต้องมีสักวันที่มันหมดมุกนะครับผมนะต้องมีสักวันนะครับผมนะ แต่ว่าอาจจะน่าจะน่าจะเป็นปีแล้วแหละนะครับผมนะ เออไปเลยครับผมไปเลยครับแล้วทำไมมันอ๋อไถได้เหรอผม ต้องเอาล้อหนึ่งไว้ไว้ข้างนอกอ่ะนะครับมันจะพอดีมากเลย เดี๋ยวผมพาพาไถมองนี้เออมีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ไถมองนี้ทั้งคลิปโอ้โห กูเวียนหัวตายดีอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บโอเคมีคนคอมเมนต์บอกนะผม เวียนหัวตายพอดีนะมันมันมันมองยากนะทุกคนนะมันมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะ ปึ๊บ มองยากมากนะปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม เลี้ยวก็เลี้ยวยาก ไอ้คีย์บอร์ดบ้าบอเนี่ย <laughs> นะครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเค จวดสิครับผมจวดเลยครับผม อ่าแน่นอน ไปแล้วครับนี่ครับอันนี้มองภายในนะทุกคนนะมองภายในนะครับผม พอจวดแบบนี้แหละนะสองคันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห เร็วมากเลยแหละไม่ใช่ไม่ใช่เร็วจังไหนเร็วมากเลยนะครับ ไปไวมากครับดูงานงานออกเร็วมากครับทุกคนครับ ถ้าเอารถไถนามาปั่นนี้น่าจะสุดยอดเลยแหละเนาะนะผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ แหมพี่แกเนี่ย สายจวดจริงๆครับผมนะสายจวดรถไถนะ โอเคมีคนบอกว่าให้ทำฟาร์มอ่าฟาร์มหมูเพราะว่าหมูมันแพง <laughs> ทำฟาร์มเองแม่งเลยนะผมนะได้เลยครับผมนะได้เลย เดี๋ยวผมทำฟาร์มหมูแล้วกันนะทุกคนนะ แอดเอา จวดสิครับผมจวดนะครับผม สบายสบายชิวๆนะทุกคนนะฟางนี่ก็ไถทิ้งไปเลยครับทุกคนครับ ผมจะทำฟาร์มหมูนะแต่ผมไม่เลี้ยงหมูนะทุกคนนะ <laughs> ผมขี้เกียจเลี้ยงเอาเอามาเลี้ยงสวยๆให้มันตายไปเฉยๆนะ นะครับผมนะเรารวยครับผมนะเรารวยครับแน่เรารวยเรารวย รวยสักอย่างนะอือ เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้วะเนี่ย อะไร เฮ้ยพี่มึงทำดีๆหน่อยดิลูกพี่ แล้วมึงจะเลี้ยวมาทำไมตรงนี้อ่ะ ชนแม่งแล้วดีวะเนี่ยฮะ ทำดีๆดิโอ้ย หนี ถ้าดูมันไถดิทุกคนมันจะไปไหนอ๋อมึงจะไปไหนอ๋อ เอาเอาเอา เอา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  เอา เอาเอ้ยโดดรถหาย เอาไอ้เหี้ยโอ้โห โดดรถหายเฉย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยแล้วไข่มันทักมาแล้ว แม่งมีทุกคลิปเลยบ้าเอ้ย อาจจะเป็นเอ่อคนรู้จักหรือไม่ก็ เอฟ ซี นะครับผมนะ ไปครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาขับคันนี้นะครับผม <laughs> คันนั้นให้น้องขับไปแล้วกันนะผม ไอ้คันนี้มันโดดรถหนีไปหายไปไหนเราก็ไม่รู้นี่โอ้โห โดดรถหนีเฉยอะไรวะเนี่ย เอ้าแล้วทำไมมันวางผ่านไม่ได้อะ เอ้าแล้วทำไมมันวางผ่านไม่ได้อะ อ๋อไอ้เชี่ย ต้องกดอันนี้อ๋อโอเค โอเคไปเลยครับผม เมื่อกี้เกิดความเข้าใจผิดนิดหน่อยครับผมนะ <laughs> ปืดโอเค ไงเสียเอ้าแล้วไอ้เชี่ยนี่ก็โดดรถหนีอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งนะครับผมนะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันไถตรงนั้นนะครับแล้วกันนะทุกคนนะครับโอ้ติดอ่างให้ตายเถอะ ติดอ่างเฉยเลย แม่ ปูนปูนปูนเลี้ยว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 ทำไมกดเลี้ยวไม่เลี้ยวให้เลยวะ เอ๊กดเลี้ยวไม่รู้จักเลี้ยวดิ ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ <laughs> กดเลี้ยวไม่เลี้ยวดิผมไม่รู้จะพูดยังไงกับไอ้กับไอ้แมคโครเลยกดเดินหน้าแต่ไม่เดินนี่อันนี้หมดปัญญาจริงนะไม่รู้จะทำยังไงครับผมนะ กดเดินก็เอ้าทำไมมันไม่เดิน <laughs> ไอ้ก็หมดปัญญาหมดปัญญาเลยครับเอ้าคุณจะทำไงต่อดีวะ <laughs> ไอ้กดเลี้ยวก็เลี้ยวดิ นะครับผมนะกดเลี้ยวไม่เลี้ยวก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ เกินมีวิธีอยู่แต่มันมันก็มันก็งงงเหมือนกันแล้วแล้วกันนะผม <laughs> โอเคไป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  นะครับมันแต่โม้ไอ้โม้โม้แม่งโม้เยอะชิบหาย นะครับผมโม้ต้องคลิปนะครับผม มีคนบอกว่าอ่าลองไม่พูดสักคลิปอ่ะมึงบ้าแล้วแบบลองไปพูดสักคลิป ไอ้เหี้ย ถ้าคนนี้อะไรทำทำคลิปไม่พูดเออมันไม่ใช่ช่องช่องช่องเรานะผมถ้าช่องอื่นนะก็ไปดูช่องอื่นได้นะผมที่ไม่พูดนะ ตัวผมมองว่ามันไม่สนุกนะครับถ้าไม่พูดนะครับ ส่วนตัวนะแต่ส่วนส่วนมากเขาชอบคลิปพูดผมเคยทำคลิปไม่พูดแล้วเอาเป็นยังไงบ้างอ่ะเอา เคยทำคลิปไม่พูดแล้วไม่พูดอ่ะไม่พูดแม่งเป็นเดือน <laughs> ครับผม ไม่พูดเป็นเดือนเลยเอาเป็นไงบ้างคนเขาบอกว่าให้พูดให้พูดให้พูดพูดเต็มเลย แล้วทีนี้พอพูดปุ๊บแม่งมีคนคอมเมนต์บอกว่า อ่าไม่พูดสักคลิปเออ ไอ้บ้านี่ไอ้คนแบบนี้นี่น่าตบกระบาลนะทุกคนนะ เราได้กี่นาทีว่าจะเอาให้เสร็จเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยสิบสองนาทีเสร็จเลยนะในแปลงนี้เนี่ย เสร็จเลยนะเนี่ยเอาให้เสร็จเลยนะเนี่ย จะว่าไปเนี่ย เสร็จเลยนะผมนะเสร็จเลยนะครับ เอาให้เสร็จไปเลยเอาให้เสร็จไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเออไอมีคนเอ่อคอมเมนต์บอกว่าไอไอที่ ไอ้นั้นไม่ใช่ผักกาดมันคือแครอท <laughs> ก็ว่าอยู่มันเหมือนผักกาดนะผมก็พูดผักกาดเลยมันมันคือแครอทนะผมนะมันคือแครอท ผมก็นึกว่าผักกาดปลูกผักกาดเป็นไร่เลย <laughs> จริงๆมันคือแครอทนะครับผมเนี่ย เออ จวดไปเลยครับผม ว้าว แล้วทำไมมึงจะดันลงทำไมเนี่ย เอออันนี้พี่หลองเรานะผมพี่หลองเรานี่ทำแม่งทำทุกงานนะขับเป็นทุกคัน แมคโครรถเก๋งรถรถยนต์จักรยานมอไซค์เครื่องบินอะไรมันขับเป็นหมดอ่ะทุกคน พี่หลองเราเนี่ย เออพี่หล่อเรามันเก่งยิบหายเลยนะผมนะ เก่งมากๆแล้วครับผมนะ เออ โอ้เรียบร้อยครับผมนะเรียบร้อย มันเหลือตรงไหนเหลือตรงนู้นอีกนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้ให้พี่แกพี่ดำเขาไถไป ใช่พี่ดำหรือเปล่าวะนะ ใช่พี่ดำไหมเนี่ย ไปเรียกเขาพี่ดำมั่วๆเลยเดี๋ยวแล้วต่อยเอานะครับผมไอ้โซนแถวนี้เป็นโซนดินแข็งนะผมโซนดินแข็งนะครับ อ่าโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไถสองคันครับเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเร็วมากเลยนะครับสวัสดีช่วงเช้าๆด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวแปลงนี้ก็จะมาไถเหมือนกันนะเดี๋ยวจะปลูกเป็นอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะผมนะปลูกเป็นข้าวนั่นแหละ คือช่วงนี้มันเป็นข้าวนาปังนะทุกคนนะเพราะว่า นาปีมันหมดเอ้ยกูไปไถ ไปไถคะนาเขาโอ้โหเละหมดอีกว่าเอ้ย ไป ไปล่อคะนาเขาเละหมดเลยเนี่ย ครับโอเคไถข้างๆหน่อยแล้วกันนะครับผม เออโว้ย ล่อคะนาเขาหมด <laughs> ให้ตายเถอะ เออ ลูกพี่ลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไถตรงนู้นนะครับผมนะผมเก็บตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เออ เก็บตรงนี้หน่อยละกันนะครับผม แหว ไปเลยครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แวบจุ๋มนี่ โอเค ช่วงนี้คิดอะไรได้ก็พูดไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เออเดี๋ยวจะมีงานลุมนะผมนะมีงานลุม เอ่อลุม เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลุมนาปังนะผมนะลุมข้าวนาปังนะครับ สักสามสี่คันแล้วกันนะทุกคนนะ ไอ้เชี่ยน้ำไม่ทำงานอีกแล้วโอ้โห ไม่ทำงานอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ตี มือหักซะเลยเนี่ย จ้างมาไม่รู้จะทำงานนะครับผมนะ น่าตีมือนะพวกนี้นะครับผมนะ <laughs> เออ ว่าแต่คนอื่นเราก็เหมือนกันนั่นแหละนะผม <laughs> เราก็ไปทำเหมือนกันนะบางทีอ่ะเออ แวบนี่ จึ๊บ เฮ้ยเราไปไถคันนาเขาก็ได้เหรอวะเนี่ย แสดงว่าไถคันนาก็ได้เนี่ย โอ้โหไถคันนาเละหมดเลยวะทุกคนครับผม เละหมดเลยนะ คือในในคอมมันจะเล่นง่ายกว่าในมือถือนะทุกคนนะในในในคอมเนี่ย เคยเล่นในมือถือแล้วมันเล่นยากที่หายเลยนะครับ เนี่ยในคอมมันแบบเร็วมากเลยครับแล้วก็ไม่มีอะไรรกหูรกตาด้วยนอกจากกล้องผมนะครับผม นี่โอเค กล้องนี้ปิดไม่ได้จริงๆนะทุกคนนะ ปิดไม่ได้ครับต้องโชว์หน้าหล่อเหลานะครับผม ปิดไม่ได้นะครับแต่ว่าไอตัวหนังสือเอาออกได้อยู่นะผม เอาได้อยู่เฮ้ยจะเสร็จแล้วนี่หว่าเดี๋ยวฝั่งนู้นนิดนึงไม่เป็นไร จะเสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะก็มันก็ถือว่าเสร็จแล้วแหละนะครับ ก็สวัสดีเช้าเช้าวันอาทิตย์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผม นะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะไปไถเองแล้วกันนะทุกคนนะ เออหรือจะไถให้ดูเลยมันสิบเจ็ดนาทีแล้วอ่ะอ๋อสักหน่อยก็ได้อ๋อนิดเดียวเอง นะครับหนึ่งนาทีสองนาทีก็ว่ากันไปเนาะนะครับผมนะ แต่มันไถมันไถที่เขาเลยอ่ะ มันไปไถ คันนาเขาเลย โอ้ย จวดจริงๆเลยลูกพี่เราเนี่ย ที่หล่อเราเนี่ย ไถคันนาเขาเละหมดเลยดูดิ นะ <laughs> ผมเนาะ ที่ที่ที่รถรอยรถเอ่อที่คันนารถเกี่ยวปีนคันนาเนี่ย พูดอะไรของผมวะเนี่ย อย่าไปเกาะท่อนะเว้ยไอ้ตรงตรงนี้มีน้ำด้วยนะทุกคนปล่อยน้ำได้ด้วยแต่ผมไม่ปล่อยน้ำมันขุ่นนะไม่สวย น้ำมันแดงนะผมน้ำมันแดงมันไม่สวยนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิ <laughs> นั้นปล่อยน้ำมันเหมือนน้ำเลย ไม่เหมือนน้ำแม้แต่นิดเดียวเลย แวบโอเคนะครับผม เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวคลิปนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้นะ อ่าสำหรับรถไถฟอร์ดนะผมก็สองคันนะครับ ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ โอ้ยเหนื่อย